ต้อมธนาธรเนี่ยครับคนพื้นนี่มีอะไรเราก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับมานะนี่ก็เรียนจบที่เดียวกันผมก็จบที่เมืองตากนี่แหละครับรุ่นพี่มานะอยู่ปีนึงนะครับก็เป็นพี่ๆน้องๆกันทั้งนั้นนะครับมีอะไรก็ช่วยกันนะครับเรื่องเรื่องไฟฟ้าก็ทุกเรื่องเลยนะครับเราก็ช่วยกันเราทำงานให้ ให้กับความเจริญของเมืองตากนะครับช่วยกันนะครับก็ของผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็
ร่วมด้วยช่วยกันครับพี่ทอนครับ
จะทำงานเต็มที่นะครับ แล้ววันนี้ผมก็
นี่พี่สุนทรขวัญวงศ์ฮะ
จะไปตัดต้นไม้หน้า
ผู้จัดการการไฟฟ้า
หน้าหน้าเรือนจำนะครับ
ส่วนภูมิภาคจังหวัดตากครับรุ่น
อ่าเป็นสายมันเป็นสายสายหุ้มสามสิบเปอร์เซ็นต์
พี่ผมนะฮะ
พี เอ ซี นะครับจะเปลี่ยนเป็นสายสายเคเบิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ดับไฟรณรงค์ดับไฟทำงานกันปักเสาพาดสายกันนะครับวันนี้ก็จะแบ่งกำลังชุดหนึ่งชุดไฟฟ้าไปตัดต้นไม้รอไว้ก่อน
ไก่ โอ้พี่ต้อมนะฮะพี่ทอม
วันที่ยี่สิบเก้าดับไฟจะได้งานจะได้เดินก็มีสองงานนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติผมมาร่วมพิธีเปิดแล้วได้มาพูดคุยกับพวกเรานะครับ
พี่สุนทรสวน ที่หน้าศาลทักษิณเลยครับ
ไฟฟ้า พี่น้องกันนะครับแล้วก็ยินดีจะช่วยเหลือรับใช้เรื่องไฟฟ้าทุกเรื่องนะครับเออเดี๋ยวถ้า ไก่เชิญ หัวหน้าส่วนอะไรอยู่ในกลุ่มแก้ไฟเราด้วยนะผมมีกลุ่มไลน์แก้ไฟอยู่นะ แก้ไฟของจังหวัดตากนะถ้ามีงานเรื่องแก้ไฟเรื่องการระบบไฟฟ้าเนี่ยไฟตกไฟดับมิเตอร์ห้อยคว่ำหน้าแจ้งในกลุ่มไลน์ได้เลยนะ แจ้งในกลุ่มไลน์เลย เวลาไฟดับปุ๊บเนี่ยท่านจะแจ้งไปที่สำนักงานเนี่ยมันแจ้งไม่ได้เพราะว่ามีคนอยู่เวรคนเดียวคนรับโทรศัพท์คนเดียวแต่ถ้าดูในกลุ่มไลน์ปุ๊บแล้วแจ้งไปในไลน์ปุ๊บแล้วเขาจะตอบในกลุ่มไลน์ว่าไฟดับกลุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ยคนก็โทรไปเป็นร้อยสายมันก็รับไม่ได้ถ้าในกลุ่มไลน์เราเห็นกลุ่มไลน์ปุ๊บเราก็รู้อ๋อไฟดับตรงนี้เวลานี้อีกครึ่งชั่วโมงจะจะจ่ายไฟได้อะไรได้มันจะได้เห็นชัดนะครับก็พวกเราก็ตอนแรกผมมาอยู่นี่ตั้งกลุ่มไลน์ก็นายก
เยี่ยมเลยครับ
นายอำเภอเนี่ยเข้าเข้าอยู่กลุ่มหมดนะครับก็อยากเชิญไก่นะเชิญหัวหน้าส่วนเราเนี่ยนะก็อยู่ด้วยกันได้ช่วยเหลือกันนะครับได้ช่วยเหลือกันนะครับขอขอบคุณนะครับยินดีร่วมงานด้วยกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวปรบมือเลยครับ
โอเคนะครับ ผมเพื่อเพื่อความสวยงามนะครับ สื่อมวลชนขอด้านหน้านิดนึงครับ เดี๋ยวพี่ไฟฟ้า
อ้าวถ่ายรูปรวมกันหน่อย อ้าว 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 เฮ้ยอีกคนดอนไปแล้วไอ้ไอ้ไอ้นี่มือมือมืออ้าวขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วโอเค ทำจากเล็กไปใหญ่เจ้าฟาร์มชลาใจในไม่นะก็แตกจากอายุนี่ที่หน้าสามเจ้าตากนะครับเพลง เจ้าตากเจ้าตากเลยครับ ตากสินมหาลา เคเบิลเก้าร้อยคู่สายเนาะ เราจะต้องรื้อออกจากเสาไฟฟ้าเนาะ แล้ว เราจะรื้อเคเบิลขนาดเก้าร้อยคู่สายนะครับ เรียกเก้าร้อย เอ พี นะครับ แล้วก็ซึ่งย้ายพื้นที่ บนเสาไฟฟ้าเยอะครับ นะฮะพื้นที่หน้าตัดบนเสาไฟฟ้าเยอะนะครับ ก็ต้อง ใช้ คลิปตัดที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะมีขึ้นสองฝั่งนะครับขึ้นสองฝั่งนี่นะครับ ขึ้นสองฝั่ง นะฮะ สามสองหนึ่งนะครับวันนี้เราจะ เอ่อ รื้อเคเบิลนะฮะ ขนาดเก้าร้อยนะครับ เราจะตัดนะฮะเพื่อไม่ใช้งานแล้วนะครับลงจากเสาไฟฟ้านะครับเพื่อจัดระเบียบสายสื่อสารสวยนะครับ นี่ก็เป็นเก้าร้อยลงมานะครับก็จะมีลวดสลิงนะฮะรับ รับ อ่า แล้วแล้ว นะ นี่ครับเราก็จะรื้อประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ จะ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 ฝั่งนู้นด้วยนะครับ แต่ว่า นมนมทีมตัดไหวไหมอ่ะ เอาทีมตัดหน่อยทีมใจหน่อย อ่านี่ครับ นี่ครับ ทีนี้มันก็จะมี stand ยึด ยึดอีกเส้นหนึ่งนะครับอันนี้เคเบิลเราก็ลงแล้วนะฮะแต่ยังมี stand stand ยึดเพื่อ เพื่อเอ่อ ประคองสายไว้นะครับส่วนลวดสลิงก็จะ ล็อกสาย เคเบิลกับสาย stand นะครับ ตอนนี้เราก็ โรยรื้อง่ายสุดก็ต้องเอาสายเคเบิลลงก่อนนะฮะ วันนี้ก็เป็นการเอ่อ ทำงานร่วมกับการไฟฟ้านะฮะ ที โอ ที จะหมวกส้มนะฮะการไฟฟ้าก็จะหมวกเหลืองนะเราก็จะเหมือนว่า นะครับสายสื่อสารที่ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ที่เกินร้อยมิลบนสายไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ใช้งานเนี่ย ต้องรีบรื้อออกนะครับ นะครับไม่ไม่งั้นจะเป็นภาระกับ เสานะครับ แล้วก็เพื่อจัดระเบียบ ให้สวยงามด้วยนะครับแล้วก็ ตลอดจนความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนตอนนี้เราก็จะต้องตัดลวดสลิงนะฮะลวดสลิง ซึ่งเป็นลวดสแตนเลสนะฮะตัดออกนะฮะแล้วเราก็จะม้วนเก็บนะครับม้วนเก็บ ม้วนเก็บ ก็ส่งคืนคลังเพื่อ จำหน่ายเศษซากตามกรรมวิธีนะครับ แล้วก็ช่วงหนึ่งนะฮะเราเสร็จเราก็จะมัดรวบเก็บนะฮะ มัดรวบเก็บ มานี้ครับ เก็บรวบกันนะฮะมัดเก็บ ครับ มัดเก็บ ดูอันนี้ นะครับ support นะฮะ ไฟ support จะได้ดึงสายง่ายขึ้นนะฮะ เอาละครับทางนู้นก็ฝั่งนู้นก็ได้แล้วครับช่วงนี้นะช่วงนี้ก็ได้ละ ครับ ชุดนี้ก็จะดึง ดึงนะครับดึง นี่ครับนี่ นี่ครับ อ่า อ่านะครับมันอาจจะมีสาย สื่อสารอื่นนะฮะที่ยัง ยังมีนะฮะส่วนก็จะมีทั้งสายใยแก้วนะฮะแล้วก็สายเคเบิลทองแดงนี้สายเป็นเคเบิลทองแดงของ ที โอ ที นะ ไม่ใช้งานนะฮะแล้วก็ต้องรื้อออกนะฮะ อ่า ตาม ข้อกำหนดของการไฟฟ้านะฮะ เส้นหนักนะฮะระวังนะใหญ่นะเส้นหนักหน่อย นะฮะ เนื่องจากเคเบิลมันเส้นใหญ่นะฮะมันมันมันก็ต้องใช้ พื้นที่นะฮะ ในการ นะฮะ นะฮะ โอ้โหนะฮะ เนี่ยฮะ อันนี้มีผู้การการไฟฟ้านะครับท่านสุนทรสวนบงนะ ท่านศรีศักดิ์พินิจครับ ส่วนบริการลูกค้านะก็คือโทรศัพท์จังหวัดตากนะครับกับ ผู้การการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตากนะครับได้ ส่งทีมงานมานะครับ เพื่อมาดูว่าเรา รื้อสายกันยังไงนะฮะเราก็จะต้องรื้อเคเบิลนะฮะซึ่งมีขนาดพื้นที่ เอ่อเส้นผ่าศูนย์กลาง มากเลยนะฮะอันนี้เราก็จะม้วนจัดเก็บนะฮะ นะครับเรามาดู มาดูครับ นี่ครับ นะครับจัดเก็บ นะฮะโล่งเลยนะ ได้เลยพี่ต้อมเราเราไม่ไปประสานงานโอเคครับพี่ครับผม กันหน้าป้ากันใหม่ครับพี่ต้อมแต่ทีมงานก็ตามตามไปใช่ไหม แล้วก็ลื้อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เคเบิลขนาดหกร้อยนะครับโอ้โห ทีมงานเป็นการไฟฟ้าของ ที ที นะ วันนี้ฝนก็ตกนิดๆนะฮะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองห้าหกสามนะ เขาบอกพายุจะเข้ามาวันลืนนะฮะมาก่อนแล้วห่างๆวันนี้ นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ